ห้องพักหมายเลข 9 ผมเป็นพนักงานกะดึกของโรงแรมเล็ก ๆ แห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ช่วงคืนนั้นฝนตกหนัก ลูกค้าไม่เยอะ ผมนั่งดูจอ CCTV อยู่หน้าเคาน์เตอร์เงียบ ๆ ประมาณตีสอง มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์ ใส่เสื้อกันฝนสีเทา ผมยาวเปียกชุ่ม เธอพูดเสียงเบา ขอเช็คอินค่ะ ห้องไหนก็ได้ที่ว่าง ผมหยิบกุญแจให้ห้องหมายเลข 9 เธอรับไปแล้วยิ้มบางๆ ก่อนเดินหายขึ้นบันไดไป ผมไม่ติดใจอะไร เช้าวันรุ่งขึ้น แม่บ้านเดินมาถามว่า เมื่อคืนมีคนพักห้อง 9 หรอ ผมตอบว่า ใช่ ผู้หญิงคนหนึ่งเข้าพักตอนตีสอง แม่บ้านเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงสั่น แต่ห้อง 9มันปิดไว้ตั้งแต่มีคนตายเมื่อ 2 เดือนก่อนนี่คะ ผมใจหายวาบ รีบเปิดกล้องวงจรปิดดู ย้อนกลับไปช่วงตีสอง กล้องหน้าล็อบบี้เห็นผมยืนอยู่คนเดียว แต่กล้องอีกตัวที่มองจากมุมบน กลับเห็นผมยื่นกุญแจลอยไปกลางอากาศ คืนนั้นผมเปิดประวัติย้อนหลังของโรงแรม มีผู้หญิงคนหนึ่งฆ่าตัวตายเพราะถูกแฟนทิ้งในห้อง 9 ตั้งแต่นั้นมา เธอมักจะกลับมาเช็คอิน โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองตายไปแล้ว